สวัสดีครับ ท่านสุภาพบุรุษ และสุภาพสตรี ตลอดจนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน บัดนี้ถึงเวลาอันมีค่าแล้ว ที่ผมอยากจะขอ ให้ทุกท่านได้พบกับบุคคลดีเด่นแห่งปี เขาคือคุณเทิดภูมิ ขึ้นมากล่าวคำปราศัยบางอย่างเพื่อเป็นเกียรติในงานนี้ ขอเชิญครับ
ผมไม่รู้สึกดีใจหรือภาคภูมิที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ในฐานะบุคคลดีเด่นแห่งปี ดังที่พวกท่านให้เกียรติกับผม หากแต่ผมภูมิใจที่ท่านให้โอกาสผม ได้แสดงการตอบแทนต่อสังคม เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า บ้านเมืองของเราทุกวันนี้ ได้พัฒนาก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีล้ำยุคถูกนำเข้ามาพัฒนาประเทศพัฒนาอุตสาหกรรมแก้ไขกสิกรรมฟื้นฟูวัฒนธรรมอันดีงามของเรา รัฐบาล ได้ตระหนักในความสำคัญอย่างยิ่งยวดเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่ประเทศของเรา มีรัฐบาลที่ดี มีประสิทธิภาพทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน โดยรัฐบาล มีนโยบายยืนอยู่ข้างประชาชน แต่ก็นั่นแหละครับ ท่านที่เคารพทั้งหลาย มีดีก็ย่อมมีจุดด้อยเป็นธรรมดาแห่งสังคม สิ่งที่ผมใคร่อยากจะพูดถึงก็คือ ภาพพจน์ที่เสียหายของเราต่อชาวโลก ประเทศของเราถูกมองว่า อยู่เบื้องหลังการค้ายาเสพติด รายใหญ่ของโลกสามเหลี่ยมทองคำคือจุดอัปยศของบ้านเมืองการค้าเฮโรอีนโดยอาศัยประเทศเราเป็นทางผ่าน นำความเข้าใจผิดมาสู่รัฐบาล ดังนั้น ผมจึง อาวารณาตัว ขออุทิศตัวเอง เพื่อต่อต้านการค้ายาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นการผลิต การขนย้าย หรือแม้แต่การจัดจำหน่าย ผมไม่เคยหวั่นไหวต่อผู้ที่จะทำลายชื่อเสียงและเกียรติยศของผม มีหนังสือพิมพ์บางฉบับกล่าวหาว่า ผมพยายามสร้างอาณาจักรอันที่จริงแล้ว ผมคงทำได้ก็แต่เพียงแต่เป็นผู้รับใช้สังคมเท่านั้น เหมือนเวลานี้ อีกสักครู่เราจะดื่มและรับประทานอาหารร่วมกัน เราจะสนุกสนาน และแลกเปลี่ยนทัศนคติที่ดีต่อกัน และนี่คือสิ่งที่ผมถูกกล่าวหาว่าสร้างอาณาจักร ทำตัวอยู่เหนือข้อขัดแย้ง กระผม จึงให้ขอวิงวอนให้ทุกท่านในที่นี้ได้โปรดเข้าใจให้ถูกต้องไปเถิด ผมไม่เคยคิดสร้างอำนาจ ไม่เคยมีมือปืนประจำตัว ไม่เคยมีผู้อารักขา เพราะผมจะไปกลัวความหายนะที่ท้าทายผม ผมจะไปเกรงกลัวมันทำไม ในเมื่อผมไม่ได้ทำความผิด ผมไม่ใช่อาชญากร ผมคือบุคคลดีเด่นแห่งปี